เมื่อเราเป็นเจ้าของบ้านเริ่มผ่อนแล้ว มันสำคัญมากๆนะครับที่เราจะต้องวางแผนในการจบหนี้บ้าน ปิดหนี้บ้านให้หนี้บ้านมันหมดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ
เอ่อจริงๆอะครับหนี้บ้านอะคือเขากำหนดระยะเวลาให้เราอะผ่อน สามสิบถึงสี่สิบ ปี อันเนี้ยแล้วแต่ธนาคารนะครับ แต่อยากให้ทราบไว้นะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องไปผ่อนนานขนาดนั้นครับ เพราะยิ่งผ่อนนานครับ ดอกเบี้ยมันก็ยิ่งคิดคิดคิดทบทบทบไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นจะบอกว่าเราสามารถจบหนี้ให้มันหมดเร็วขึ้นได้ครับ เป็นหลักสิบปี แล้วก็ประหยัดดอกเบี้ยเป็นล้านด้วยนะอ่าไม่รู้ในนี้มีใครเคยดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วไหมนะฮะก็พูดเร็วๆอย่างนี้แล้วกันเพราะเนื้อหามันซ้ำกันนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือโปะชำระเพิ่มต่อเดือนนะครับ เรื่องแรกเลยนะ เมื่อเราผ่อนบ้านมาครับ สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำครับ คืออยากให้ทุกคนโปะชำระเพิ่มต่อเดือน การโปะชำระเนี่ยครับ คือการจ่ายเกินกับค่างวดที่แบงก์เขาแจ้งเรามาครับ เช่น เรากู้บ้านล้านหนึ่งแบงก์ให้ส่งต่อเดือน หกพัน ใช่ไหมครับ การโปะเพิ่มคือเราไปใส่เงินเพิ่มสัก สองพัน สามพัน หรืออะไรก็ได้ครับ ให้มันมากกว่าไอ้ที่แบงก์บอกเราอะและไอ้เงินส่วนเกินที่ส่งมาเนี่ยครับ มันจะไปตัดในส่วนเงินต้นครับ พอเงินต้นลดครับ การคิดดอกเบี้ยบ้านครับ เขาใช้การคิดที่เรียกว่าลดต้นลดดอก หรือที่เรียกว่า effective rate ครับ ลดต้นลดดอกหมายความว่ายิ่งเงินต้นคุณเยอะ ดอกเบี้ยก็จะคิดตามเงินต้นที่มันเยอะ พอเงินต้นคุณเหลือน้อยครับ ดอกเบี้ยจะคิดตามเงินต้นที่มันเหลือน้อย ดังนั้นการโปะเนี่ยมันไปตัดเงินต้น พอเงินต้นลด ดอกเบี้ยลด เงินต้นลด ดอกเบี้ยลด เงินต้นลด ดอกเบี้ยลดเนี่ยแหละครับ การโปะจึงเป็นการช่วยทำให้เราประหยัดดอกเบี้ยไปได้เยอะมากๆนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะที่อยากให้ทุกคนไปทำกัน คำถามต่อมาครับคือแล้วจะโปะเท่าไหร่ดีใช่ไหมครับ เป็นคำถามที่หลายคนคงจะติดอยู่ในใจจริงๆนะครับ เรียนอย่างนี้นะฮะว่าเราสามารถ manage ได้เลยนะว่าโปะเท่าที่เราโปะไหวครับแต่ก็มีเกณฑ์มินิมัมที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ คือโปะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก็ได้ เช่นเงินเดือนละ หมื่นหก หมื่นห้าพัน บาท เราอาจจะโปะเพิ่มเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ได้เป็นค่าบ้าน หรือแล้วแต่เราเลยครับ บางคนอาจจะโปะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน หรืออะไรก็ว่ากันไปครับ สามารถทำได้ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินผ่อนก็ได้ เช่น เราผ่อนเดือนละ หกพัน เราก็โปะ หกร้อย บาทก็ได้ เอ่อ ตัวเลขอะครับ ว่าจะมากจะน้อยจะเยอะเท่าไหร่เนี่ย แล้วแต่เรา manage ได้เลยครับ แต่ keyword ที่อยากให้จำไว้เลยนะครับ มันสำคัญมากๆว่าจะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้สม่ำเสมอ ทำทุกเดือน ทำให้มันติดเป็นนิสัย คือให้เรานึกไว้เลยว่าเรามีหนี้อีกก้อนคือหนี้การโปะบ้าน โดยส่วนตัวผมจะ list อย่างนี้ว่า ทุกเดือนผมตั้งเป้าตั้งโจทย์กับตัวเองว่าผมจะต้องโปะบ้านให้ได้นะครับเอ่อช่วงที่บ้าๆนี่ก็คือโปะเท่าหนึ่งไปเลย สมมติบ้านผ่อนหมื่นนึงก็โปะอีกหมื่นนึงอย่างเงี้ยครับ คือผมค่อนข้างที่จะงก งกดอกเบี้ยครับผมในเมื่อเขาเปิดโอกาสให้เราสามารถประหยัดได้โดยส่วนตัวผมจัดเต็มมากๆครับคือแบ่งเงินบางส่วนนอกจากเงินลงทุนถ้าช่วงนั้นเศรษฐกิจในการลงทุนไม่ค่อยดีเราก็เอาเงินมาโปะแทนโปะแทนอย่างเงี้ยครับเฮ้ยมันช่วยลดไปเยอะจริงๆนะครับเยอะมากๆถ้าใครไม่คิดภาพไม่ออกว่าเยอะขนาดไหนลองไปดูคลิปที่ผมทำไว้ใน YouTube นะครับเยอะมากนะครับเยอะมาก แล้วก็การโปะเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องโปะทุกเดือนนะอันนี้เรียนอย่างนี้เพราะหลายคนอาจจะกลัวว่าโอ้โหโปะแล้วต้องโปะทุกเดือนหรือเปล่าพอโปะแล้วเนี่ยเออเดือนไหนไม่โปะเดี๋ยวแบงก์จะว่าเราไหมหรือเขาจะขยับเงินผ่อนเราไหมไม่ครับไม่ไม่เลยนะคือเราสามารถ manage ได้หมดเลยอะครับเดือนนี้มีเยอะก็โปะเยอะเดือนนี้มีน้อยหน่อยก็โปะให้มันน้อยหน่อยหรือถ้ามันแน่นมันฝืดมันเคืองจริงๆก็อาจจะขอขอขอเบรกไว้สักเดือนนึงแล้วก็ค่อยไปเริ่มใหม่เดือนหน้าก็ได้ครับสามารถ manage ได้ตามใจเราเลยนะครับหรือช่วงปลายปีได้โบนัสมาอ่ะเราก็ให้รางวัลชีวิตสักหน่อยและพอเหลือมาก็เอามาโปะบ้านก็ได้เนี่ยครับแล้วแต่เรา manage แล้วแต่เราจัดสรรเลยนะครับก็ ข้อหนึ่งเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับที่อยากให้ทุกคนอยากให้เพื่อนๆไปทำกันนะเมื่อซื้อบ้านแล้วนะครับและเรื่องที่สองครับนั่นก็คือเมื่อครบอายุสัญญาครับไม่ว่าจะสามปีหรือหกปีนะครับขอโทษโทษสามปีสี่ปีหรือแล้วแต่ธนาคารกำหนดนะครับอยากให้เพื่อนๆ refinance เพื่อลดอัตราดอกเบี้ยกันนะครับหรือ retention ก็ได้เพื่อลดอัตราดอกเบี้ย ขอพูดเร็วๆอย่างนี้นะครับว่าดอกเบี้ยบ้านมันจะถูกสามปีแรกเนาะพอปีที่สี่เนี่ยดอกเบี้ยมันเริ่มลอยตัวแล้วนะครับและไอ้ช่วงที่มันลอยตัวนี่แหละครับเราต้องไป refinance หรือไป retention ครับให้ดอกเบี้ยมันกลับมาถูกเหมือนในช่วงสามปีแรกนั่นแหละครับเป็นสองเรื่องหลักๆที่เราควรทำนะครับ และถ้าเราทำแค่สองเรื่องนี้ครับโปะชำระเพิ่มทุกเดือนมีโอกาสก็โปะหนักหน่อยหรือนะครับ refinance ทุกๆสามปี retention ทุกๆสามปีนะครับ คุณจะผ่อนหมดเร็วมาก เผลอๆครับสิบห้าปีสิบปีจบแล้วถ้าใครบ้าๆนะแบบอัดอัดหนักๆหน่วงๆเนี้ยสิบปีสิบห้าปีก็จบแล้ว เวลาอีกสิบห้าปีที่เหลือนะครับที่มันเป็นไทยไปแล้ว เก็บเงินไปเที่ยวครับเก็บเงินไปกินอยู่ใช้จ่ายเอาเงินมาเติมเต็มชีวิตเราดีกว่า ไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ยธนาคารเนาะผมว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีกว่าเนาะนะครับก็ลองดูนะผมว่าสำคัญมากๆใน in detail ครับอันนี้ผมพูดเร็วนิดนึงนะ in detail ถ้าอยากดูวิธีการคำนวณวิธีการคิดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในช่อง YouTube ผมได้นะไอคลิปที่อยู่หน้าหน้าแรกเลยอะครับนะลองเข้าไปดูนะครับอธิบายค่อนข้างละเอียดนะ